สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะลูกๆ วันนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องหน่วยการเรียนรู้จังหวัดพัทลุงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ลูกๆจะไปเรียนรู้เรื่องจังหวัดพัทลุงนะคะ เราก็มาร้องเพลงกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงจับปูดำขยำปูนามาให้ลูกๆร้องกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ชะโอละเฮนอนเปลหลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ชะโอละเฮนอนเปลหลับไปตบมือตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องจังหวัดพัทลุงนะคะะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะเสนอหน่วยการหน่วยการเรียนเรื่องจังหวัดพัทลุง ชื่อจังหวัดพัทลุงนะคะอ่ะจังหวัดของเราเนี่ยจังหวัดที่ลูกๆอยู่นี่นะคะ มีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะ จังหวัดพัทลุงเนี่ยตั้งอยู่ในภาคใต้นะคะ ภาคใต้ของเราก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดนะคะ เวลาใครๆถามลูกๆ ลูกๆก็จะตอบได้ว่าจังหวัดพัทลุงนะคะ จังหวัดที่ลูกๆอาศัยอยู่ก็คือจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ทีนี้ลูกๆก็ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าถ้ามีใครถามว่าหนูอาศัยอยู่ในจังหวัดอะไรคะลูก ลูกๆก็ตอบไปว่าจังหวัดพัทลุงค่ะสำหรับวันนี้นะคุณครูก็มีคลิปมาให้ลูกเรียนรู้สั้นๆเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีก่อน บ๊ายบาย